นี่ครับไก่บ้านครับผมใหม่ๆเลยครับ นี่ครับเนื้อ นี่ครับ เนื้อแข็งๆแดงๆสิครับ อ่อมแซ่บ ขั่วไก่นี่แหละเขาจะเอิ้นขั่วไก่ สามกษัตริย์ที่ผมเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย ปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนนะครับ พักหนึ่งนะครับผม อย่าฟ้าวเอาขึ้นเด้อครับ ไอ้ผักนั่นมันยุบเต็มที่ก่อนครับ สวัสดีครับ ผมเก่งกาจคอมเมเดี้ยนครับ วันนี้แซ่บมหาศาลครับ พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่บ้านครับผม พี่น้องบ่ได้ไปไสครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมไก่แซ่บๆนะครับ ไปได้ไก่บ้านมานะครับผม ขอบคุณพ่อศักดิ์ด้วยนะครับ ฝากไก่บ้านมาให้จากนครสวรรค์นะครับ มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาอ่อมแซ่บๆ ใส่ผักหลายๆนะครับผม นี่ครับเนื้อ นี่ครับ เนื้อแข็งๆแดงๆสิครับ อ่อมแซ่บ เดี๋ยวจะมาชำแหละนะครับผม แบ่งสรรปันส่วนนะครับ สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นตอนนะครับ โอ้ย ปิ้งก็แซ่บด้วยนี่ นี่ครับ เนื้อไก่บ้านครับ หนังมันสีออกเหลืองๆสินะครับผม เหนียวๆหนืดๆนี่นะครับ แซ่บแน่นอน อ่อมงานนี้ อันนี้เคิ่งโตนะครับ อีกเคิ่งหนึ่งเอาไปเก็บไว้นะครับผม มันหลายโพดครับ เฮ็ดน้อยๆนะครับผม น้อยๆ พออุจุนะครับผม แซ่บๆนะครับผม เคิ่งโตกำลังดีกำลังงามครับ นี่ครับ เนื้อไก่บ้าน ไข่หอมๆนะครับผม ใส่ไว้ในครกซะก่อน นี่พริกนะครับผม พริกสดนะครับ สูตรของแซ่บมหาศาลครับผม ใส่พริกสดร่วมกันกับพริกแห้งนะครับ รับรองแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ นัวๆ เข้มๆ ตำให้ละเอียดละเอียดนะครับ คืออ่อมทั่วไปนี่แหละครับ ไม่แตกต่างนะครับ จากอ่อมหนูอ่อมนก อันนี้อ่อมไก่นะครับ อ่อมหมู เฮ็ดคล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนทางตำนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับผม ละเอียดครับ นี่ นี่ เอา ปรุงเลยครับ อันนี้ครับ ปรุงแต่อยู่ข้างนอกเลยครับ น้ำปลา ผมใส่น้ำปลานี่นะครับผม สมัยเก่าครับผม ใส่ตัน ข้าวคั่ว อ่อมนะครับผม สูตรของแซ่บมหาศาลนะครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับ หลายท่านก็ไม่ใส่นะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ผมนั้นใส่ข้าวคั่วนั้นผมรู้สึกว่ามันหอมมาก มหาศาลเลยทีเดียว แป้งนัวครับ ของแท้ ที่สำคัญครับ ขาดไม่ได้ครับ การอ่อมนะครับ บ่ว่าจะเป็นอ่อมหยังกะซ่างครับ ผมจะต้องใส่น้ำปลาร้าเข้าไป หอมๆครับ 2 ทัพพี นี่ วงการตลกรู้ดีครับ ปลาร้านี่ครับ เชิญยิ้มนะครับ แซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ คนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันจังซี่นะครับ มาทำการเอาไปคั่วครับบัดนี้ครับ สูตรคั่วเด้อครับเด้อ นี่ครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ กำลังฟดลวงๆๆครับ เฮาก็คั่วไปนำจังซี่แหละครับ คั่วไปนำ คั่วไปนำ ข้างๆมันสีแดงๆนะครับ แถวนี้ครับ มันสิเป็นคราบแดงๆครับ นี่แหละครับ ของแซ่บครับ มันสิหอมๆนัวๆหม่องข้างๆนี่แหละครับ คั่วจนมันแห้งหมดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจั่งหยอดน้ำทีเดียวนะครับ นี่มันยังบ่ทันแห้งครับ ถ้ามันแห้งนี่ ตรงก้นนี่ครับ มันสิเป็นคล้ายๆแบบหม้อใหม่ๆนะครับ มันสิมีความแดงๆ เป็นเขือบเป็นเขือบนะครับ เฮาก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์มันลง มันสิหอมเลยครับ สูตรนี้ สูตรคั่วนี่ครับ คั่วแล้วเฮาจั่งอ่อมครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่นะครับลืมนะครับผม ฝานหัวข่าบางๆนะครับผมใส่ลงไปน้ำนะครับ นี่ครับเริ่มติดก้นหม้อแล้วครับ เดี๋ยวใส่ลูกโดดอีกทีนะครับผม ตอนนี้ยังบ่ทันใส่นะครับเดี๋ยวมันสิยุ่ยครับลูกโดดมันสิเปื่อยครับโพดนะครับ พอลูกโดดมันไปเปื่อยความเผ็ดก็สิบ่ค่อย สะใจปานใดครับ มันแห้งๆเลย นี่ครับผักครับ ผักชีลาวนะครับ ต้นหอม ผักอีตู่ หรือใบแมงลักนะครับผมใบแมงลัก นี่ใส่เมดหนีเลยนะครับผม ใส่ผักสามกษัตริย์ จริงๆมีพวกผักอีตู่ไทยนะครับผมพวก ยอดมะระขี้นกนะครับผมมันจะมีความขมอำลำนะครับผมแห่งสิคัก แต่ว่ามื้อนี้หาบ่ได้นะครับผม ได้สามผักนี่มากก็โอเคแล้วเอาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวล้างไว้แช่ไว้ก่อน มาเบิ่งทางหม้อเฮา ครับหอมขึ้นแล้วครับ เริ่มติดก้นหม้อแล้วครับเห็นว่าครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องการครับ มันจะมีความติดก้นหม้อแบบนี้แหละครับ หอม สูตรเก่าผู้เฒ่าโบราณ ขัวไก่นี่แหละเขาจะเอิ้นขัวไก่ มันติดหม้อ นัวบ่ครับนี่ครับนี่ เนี่ย เห็นไหมครับแห้งๆครับ โอ้ยหอมครับ น้ำล้างโคกครับหยอดลงไปครับบาดนี้ น้ำมันก็สิเป็นขุ่นๆแบบนี้นะครับนี่ครับสีน้ำครับแบบนี้ครับถ้าเฮาขัวก่อนครับ นี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆครับ สีน้ำของอ่อมไก่นะครับผมมันสิเป็นขุ่นๆเพราะว่า ผ่านการขัวนะครับผม นี่ถ้าบักพริกแห้งล้วนๆสดๆถ้าบักพริกแห้งล้วนๆนะครับ ตำพริกแห้งล้วนๆนี่มันสิแดงตรงๆเลยครับ ถ้าเฮาบ่ขัวแบบนี้เนี่ยน้ำมันสิเป็นใสๆนะครับ นี่ น้ำขุ่นๆนี่แหละมันจังสดแซ่บจ้ำน้ำก็แซ่บ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ออกขุ่นๆ นี่ครับ น้ำก็เดือดฟดลวงลวงลวงครับพี่น้องครับ บาดนี้ หลังจากที่เราใส่น้ำเข้าไปครับ นี่ ใส่ลงไปครับ นี่พระเอกครับ ลูกโดดครับ นี่ครับ พอไก่เริ่มได้ที่ครับ ตัดฮากผักชีลาวใส่ก่อนหมู่เลยครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับผม ตัดแต่ฮากผักชีลาวใส่ซะก่อน ส่วนผักนางห้างหญ้าอื่นจั่งใส่นะครับผม ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งนะครับ ฮ้อนนะครับ อยู่หลังครัวครับ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนบวกฮ้อนนะครับ เบิ่งควันทุยๆ เห็นบ่น้อน้ำแกง หอม หอมคล้ายๆ ว่ากินผมขั่วไก่นะครับผม มันสิเป็นหอมแบบใหม่ๆ นะครับ หอมมากๆ เลย รสชาตินัวดีมากเลย พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ผักเลยบัดนี้ ผมใส่ผักเลย นี่ครับ ต้นหอมผักชีลาวนะครับ ผักอีตู่นะครับ สามกษัตริย์ที่ผมเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผักมันถืกความร้อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ยุบไปนะครับ นี่ ปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนนะครับ พักหนึ่งนะครับผม อย่าฟ้าวเอาขึ้นเด้อครับ ให้ผักนั้นมันยุบเต็มที่ก่อนครับ นี่ว่าครับ มันถืกความร้อน โอ้ย หอมเตะดังทวนๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่บ้าน มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย หอมคักอีหลี พอใส่ผักเข้าไปแฮ่งหอมคักหอมแน่ ถืกกลิ่นผักอีตู่บวกกันกับผักชีลาว เตะดังทวนทวน หอมจนดังหักครับพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่ฮอดน้องเด้ อยากให้มาอยู่มากินนำกันเด้ ของแซ่บเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง บ่แซ่บจักสิว่าจั่งใดแล้ว เอาละเด้ครับ สิมาตักใส่ถ้วยใส่จาน กินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่ถ้วยใส่จานมาแล้วครับผม เบิ่งใกล้ๆ ครับ เอาเบิ่งใกล้ๆ ครับ พอดีอยู่ผู้เดียวนะครับผม ตั้งกล้องแบบมืดๆจักหน่อยนะครับผม มันก็ออกทรงค่ำๆนะครับ อ่ะ ค่ำๆ หอมบ่ครับ เอ้ย กินข้าวกินน้ำกันครับบัดนี้ เอามาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้ครับ อ่อมไก่แซ่บๆครับพี่น้องครับ เริ่มเลยข้าวเหนียวครับ ของคู่กันครับ อันดับแรกเลยครับ การกินอ่อมไก่ที่ถูกต้องครับ ปั้นข้าวเหนียวขึ้นมาครับ จ้ำน้ำซะก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บมหาศาลอีหลีครับพี่น้องครับ คันบ่แซ่บลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ เฮ็ดตามที่ผมว่านี่แหละ เดี๋ยวสิได้รสชาติที่แท้จริงนะครับ ว่ามันแซ่บส่ำใดครับผม สดเลย อยากไก่ยังน้อยนะครับเนาะ คุยผักคุยหญ้านี่ครับ แซ่บ ผมว่าแซ่บกว่ากินตอนไก่อีก นี่ครับ มีลูกโดดพร้อม จ้ำน้ำ นี่ครับ สูตรเก่าผู้เฒ่าโบราณโบราณ ตาพ่อตาแม่ ปู่ย่าตายาย คันบ่เลี้ยงอ่อมนี่ครับ จ้ำน้ำกับคุยผักซื่อๆก็แซ่บครับพี่น้องครับ แซ่บครับ นัว หอมผักชีลาว สดน้ำอ่อม เดี๋ยวไปเปลี่ยนมุมกล้องกันพี่น้อง พี่น้องอาจสิเห็นไกลนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ไกลแน่บ่ครับบัดนี้ครับ ว่าหั้นผมมีความรู้สึกว่ามันมืดนะครับ มันมืดแล้วมันไกลพี่ไกลน้องโพดนะครับ จ้ำสีเลยครับ คุยผัก ลูกโดด นี่ครับ มหาศาลครับ แซ่บอีหลี ตอนไก่เลย มืดคือเก่าเลยครับแต่ว่ากับไก่ก็เก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจังสี่ก็แจ้งจักหน่อยเนาะจังสี่แจ้งจักหน่อยครับเอา มันเป็นบางมุมนะครับ ตรงนี้มัน ดวงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ประมาณค่ำๆครับผม 5-6 โมงแลงเนาะ ไก่กับพลอย ไก่หนุ่มไก่สาวนะครับว่ามันไก่เฒ่านะครับ จากคุณพ่อศักดิ์นครสวรรค์ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ไปหาคุณพ่อบ่ได้ ไปหาพรานแหล่งพรานน้อยก็บ่ได้นะครับ กับพี่น้องทางนครสวรรค์เฮานะครับ เพิ่นก็เลยฝากไก่มาให้นะครับ พ่อศักดิ์ฝากไก่มาให้ นัวอีหลีคุยน้ำผักแซ่บครับ ได้กินไก่เพิ่นทั้งทีก็ ขึ้นฮอด พ่อศักดิ์ พรานแหล่งพรานน้อย นะครับหนองหมูนะครับ เคยไปถ่ายคลิปไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนำเพิ่นนะครับเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เลยครับพี่น้องข้ามจังหวัดบ่ได้เลยครับ เห็นบ่เนี่ย นี่ซ่อนเป็นหยังเหนียว ตูดไก่นะครับผม หนึ่งตัวมีตูดเดียวนะครับ หอม ตูดไก่บ้าน สุดยอดแซ่บมหาศาล อ่อมสูตรนี้ครับมันหอมผักอีตูหอมครับ หอมผักอีตูผักชีลาวนี่ก็ ที่ฮอดบ้านหุ่มๆแล้วครับ หอมแดง โดด พริกก็พริกน้อยนะครับ แต่ก็เผ็ดดีๆ ครับ มีลูกโดดพร้อมนะครับผม เผ็ดแซ่บแน่นอน หอม พริกน้อยก็หอมหอม มื้อนี้ครับผมสุดยอดแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งมาชมเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์คำว่าแซ่บมหาศาลนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีนะครับ สำหรับคลิปนี้คงพอไว้เท่านี้นะครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ